ดูเสื้อสวยๆกันเลยค่ะลูกค้า เป็นเสื้อคลุมนะคะลูกค้า ปูกาว แล้วก็กุซับในทั้งตัวนะคะลูกค้า กุซับในทั้งตัว เป็นปกเทเลอร์นะคะลูกค้า ปกเทเลอร์สวยๆเลย เป็นเสื้อสูทนะคะลูกค้า เป็นผ้าไหม ผ้าไหมสุรินทร์นะคะลูกค้า สวยงามมากๆเลย เป็นกระดุมเจาะนะคะลูกค้า สวยงามมากๆเลย ปูกาว แล้วก็ซับในทั้งตัวนะคะลูกค้า กุซับในทั้งตัวนะคะ กุซับในทั้งตัวเลย สวยงามมากๆเลย กุด้านใน แล้วก็มีกระเป๋า เป็นปกเทเลอร์นะคะลูกค้า เป็นผ้าไหมแท้ๆ ผ้าไหมทอมือนะคะลูกค้า สวยงามมากๆเลย แขนก็กุซับในนะคะลูกค้า ซับใน กุซับในทั้งตัว สวยงามมากๆเลย ผ้าหมดเลยนะคะลูกค้า ผ้าไม่เหลือเลย เป็นผ้าแค่เมตร แค่ เมตร80 เซนนะคะลูกค้า ช่างตัดเสื้อคลุมได้หนึ่งตัว เป็นปกเทเลอร์ ประหยัดผ้าแทบแย่เลย นี่สวยงามมากๆเลย ออกมาแล้วก็สวยนะคะลูกค้า เป็นปกเทเลอร์ไม่ใหญ่นะคะลูกค้า เพราะถ้าใหญ่เราจะดูเถอะทะ เป็นปกเทเลอร์กำลังงาม ช่างติดกระดุมให้ดูนะ กระดุม สวยงามที่สุดเลย กระดุมเม็ดเดียวนะคะลูกค้า ตามแบบที่ลูกค้าส่งมา นี่ เห็นไหม สวยงามมากๆเลย เป็นเข้ารูปนะคะลูกค้า ตีเกล็ดเข้ารูป สวยงาม เข้ารูปนะคะลูกค้า เป็นสูทแยกชิ้นนะคะลูกค้า ปกก็จะประมาณนี้เลย ที่จริงเลยรูปอ่ะจะปกใหญ่กว่านี้นะคะ ลูกค้า แต่ผ้าช่างประหยัดผ้านะคะ ลูกค้าเพราะผ้ามันเจียด ไม่ถ้าเกิดทำใหญ่กว่านี้สาบมันก็จะต้องใช้ผ้าเยอะ แล้วมันก็จะไม่ตัดไม่ได้นะคะ ลูกค้า จะตัดไม่พอดีนะคะ เพราะผ้าไหมก็หน้าแคบอยู่แล้ว ลูกค้า ปกประมาณนี้กำลังสวยนะคะ ลูกค้า นี่เลย ปกประมาณนี้กำลังสวย แขนก็ ต่อได้ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า แต่ก็สวยนะคะ ลูกค้า สวยงามมากๆเลย ผ้าไหมทอมือนะคะ ลูกค้า สวยงามมากๆ แขนก็ผูกนะคะ ลูกค้า แขน ผูกซับในนะคะ ลูกค้า ปูกาวแล้วผูกซับในพร้อม เป็นผ้าไหมปูกาวนะคะ ลูกค้า ผูกซับในทั้งตัว ทั้งแขนพร้อม สวยงามมากๆ สวยงามมากๆเลย ปกก็เนียนกิ๊บเลยนะคะ ลูกค้า ปกเนียนนะคะ ลูกค้า นี่ ปกเนียนกิ๊บเลย สวยงามมากๆเลย ก็เป็นชุดแดงอีกหนึ่งชุดนะคะ เป็นคอกล้วยหอมปีกนกนะคะ ลูกค้า แล้วมีกางเกงด้วยนะคะ ลูกค้า กางเกงผ้าไหมนะคะ ลูกค้า เป็นกางเกงขาบาน สวยงามมากๆเลย สวยงามมากๆ เป็นกางเกงขาบานนะคะ ลูกค้า ใส่กับเสื้อคลุมตัวนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้า กางเกงตัวนี้ใส่กับเสื้อคลุมได้ ใส่กับเสื้อตัวนู้นได้ นะคะ ลูกค้า ใส่ได้ ทั้งสองสีนะคะ ลูกค้า กับสีนี้ก็ใส่ได้นะคะ ลูกค้า เป็นกางเกง ผ้าไหมทอมือนะคะ ลูกค้าสีแดงปูกาวเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า นี่เลยสวยงาม แล้วก็เป็นชุด ใส่กับชุดนี้ได้นะคะ ลูกค้า ก็สวยงาม สวยงามมากๆเลยลูกค้า สวยงามมากๆเลย เป็นผ้าไหมนะคะลูกค้า ผ้าไหมทอมือ เป็นผ้าไหมสุรินทร์นะคะลูกค้านี่ สวยงามมากๆ มีชุดแดงด้วยนะคะลูกค้า เป็นชุดเดท แดง สวยงาม ชุดนี้ผ่าหลังนะคะลูกค้า สีแดงนี่ผ่าหลัง ใส่ถุงเรียบร้อย นี่นะคะ สวยงาม นี่เป็นปก ปีกนก กล้วยหอมนะคะลูกค้า นี่สวยงาม มากๆ ใครมีผ้าแล้วส่งผ้ามาตัดได้เลยนะคะ ลูกค้าจะเป็นผ้าทอผ้าไหม ผ้าลูกไม้ได้หมดนะคะ ลูกค้า ที่ร้านตัดผ้าลูกไหมผ้าไหม ผ้าทอผ้าไหม ที่ร้านตัดประจำนะคะ ลูกค้า เป็นร้านตัดผ้าไหมนะคะ ลูกค้า นี่ อันนี้เป็นผ้าเดียวกันนะคะ ลูกค้า ได้ ชุดเดท1ชุด ได้กางเกง ขาบาน1ตัว เดี๋ยวก็จะใส่ถุงแบบนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวช่างไลฟ์เสร็จช่างก็จะใส่ถุงแบบนี้ เพื่อเตรียมให้ลูกค้า นี่นะคะ สวยงามที่สุด แล้วก็ยังมี ผ้าลูกไม้สีชานมนะคะ ลูกค้า ชานมปูกาวนะคะ ลูกค้า ชานมปูกาวเนื้อเนียนมากๆเลย สวยงามที่สุดเลย เป็นปกเทเลอร์นะคะ ลูกค้า คนท้วมใส่ปกใหญ่ไม่สวยนะคะ ลูกค้า จะดูอ้วนเถอะทะ ช่างทำปกเล็กนะคะ ลูกค้า เพื่อลูกค้าใส่แล้วจะได้ดูดี สวยงาม มากๆ นี่นะคะ ลูกค้าสวยงามที่สุดเลยลูกค้า เดี๋ยวช่างให้ดูกางเกงนะ ช่างให้ดูกางเกงนะคะ โอ้ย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  นี่ กางเกง สวยงามที่สุดเลย ยาว 40 นะคะลูกค้ากางเกงตัวนี้ยาว 40 สะโพก 42 เอว 35 นะคะ สวยงาม ที่สุด ลูกค้าสั่งตัดได้นะคะลูกค้า เป็นผ้าทอผ้าไหมผ้าลูกไม้ เป็นผ้าทอผ้าไหมผ้าลูกไม้ได้เลยนะคะลูกค้าผ้าขาว ผ้าพื้นขาวจุดดำพื้นดำจุดขาวก็อยู่เยอะนะคะลูกค้าสวยงามมากๆเลย จะเป็นผ้าลพบุรีก็มีนะคะลูกค้าเป็นผ้าทอลพบุรี ผ้าทอผ้าไหมผ้าลูกไม้สั่งได้เลยนะคะลูกค้า สวยงามมากๆ กดไลค์กดแชร์กดถูกใจด้วยนะคะลูกค้าสวยงามที่สุดเลยนี่ เป็นผ้าไหมทอมือนะคะลูกค้า สวยงาม เป็นปกเทเลอร์นะคะลูกค้า สวยงามที่สุดเลยเป็นปูกาวทั้งตัวนะคะลูกค้าแล้วก็ยังซับในทั้งตัวด้วยนะคะลูกค้า กุผ้าซับในด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดู ด้านใน นี่เห็นไหม ช่างปูกาวเรียบร้อยปุแล้วก็อันนี้กุซับในนะคะลูกค้ากุซับในทั้งตัว สวยงามมากๆ นี่ สวยงามที่สุดเลย นี่เลยลูกค้า สั่งซื้อสั่งตัดได้เลยนะคะลูกค้า โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะลูกค้าทักไลน์ก็ได้นะคะลูกค้าทักไลน์ได้เลยสอบถามได้นะคะลูกค้า แต่ละผ้าราคาไม่เหมือนกันนะคะลูกค้าเป็นผ้าทอผ้าไหมก็ราคาหนึ่งนะคะลูกค้าจะเป็นผ้าลูกไม้ก็ราคาหนึ่งจะเป็นผ้าธรรมดาก็ราคาหนึ่งนะคะลูกค้า มันอยู่ที่ปูกาวด้วยปูกาวไม่ปูกาวซับใน สอบถามได้นะคะลูกค้า กดไลค์กดแชร์กดถูกใจได้นะคะ สวยงามที่สุดเลย สั่งซื้อสั่งตัดได้เลยนะคะลูกค้า ขอบคุณนะคะลูกค้า ช่างจะลงไลฟ์แล้วนะคะลูกค้า ช่างจะลงไลฟ์ นะคะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะลูกค้า เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่แล้วช่างจะโพสต์ให้ดูอีกนะคะลูกค้า ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะลูกค้า สวยงามมากๆเลย สั่งซื้อสั่งตัดได้เลยนะคะ สวยงามที่สุด